ชีวิตดี happy life วันนี้เสนอเรื่องแพ้ภูมิตัวเองโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือมีชื่อที่รู้จักกันดีในบ้านเราว่าโรคพุ่มพวงเนื่องจากเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังของเมืองไทยพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งโรคนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าโรคลูปสัสหรือโรค sle เป็นโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายมีความผิดปกติโดยภูมิคุ้มกันจะต่อต้านและทำลายเยื่ออวัยวะต่างๆจนเกิดเป็นอาการอักเสบเรื้อรังถ้าเป็นรุนแรงอาจจะมีการทำลายอาวัยวะภายในด้วยเช่นไตหัวใจปอดและระบบประสาทโรคแพ้ภูมิตัวเองมีหลายชนิดดังนี้ sle โรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดที่พบบ่อยที่สุด คุมคุมกันจะทำลายเนื้อเยื่ออวัยวะที่สมบูรณ์ทำให้เกิดอาการและความเจ็บป่วยเช่นผื่นแดงทางผิวหนังข้ออักเสบสมองและระบบประสาทได้รับความเสียหายอาจเกิดอาการทางประสาทเห็นภาพหลอนร่วมด้วยรวมถึงข้อต่อไตและอวัยวะอื่นๆ Neonatal l u p u s โรคแพ้ภูมิในทารกแรกเกิด drug induced lupus โรคแพ้ภูมิจากยาอาการแพ้เกิดจากการใช้ยาบางกลุ่มและจะหายเมื่อหยุดใช้ยานั้น d i s c o s e lupus erythematosus โรคที่มีผื่นแดงขึ้นที่ใบหน้าและสร้างรอยแผลเป็นหลังผื่นหาย subacute cutaneous lupus erythematosus โรคผื่นกึ่งเฉียบพัน โดยผิวหนังบริเวณที่สัมผัสกับแสงแดดจะเป็นพื้นแม้ว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองจะไม่ได้พบบ่อยมากนะักแต่ก็สามารถพบได้เรื่อยๆพบได้ทั้งในเด็กไปจนถึงผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะพบในผู้หญิงวัยสาวถึงวัยกลางคนอายุระหว่าง20-45ปีอายุฉเฉลี่ย30ปีโดยผู้หญิงมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชายและพบได้ในทุกเชื้อชาติ แต่จะพบในคนผิวดำและผิวเหลืองมากกว่าคนผิวขาวสำหรับความรุนแรงของโรคจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนบางคนเป็นรุนแรงบางคนเป็นไม่รุนแรงปัจจุบันโรคนี้ยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่สามารถควบคุมอาการของโรคให้สงบและดำเนินชีวิตได้ตามปกติหากรักษาได้ทันท่วงทีอาการโรคแพ้ภูมิตัวเอง เป็นโรคที่มีลักษณะการแสดงออกได้หลากหลายอาจมีอาการเฉียบพลันและรุนแรงหรือมีอาการค่อยเป็นค่อยไปเป็นช่วงระยะเวลานานหลายปีหรืออาจมีอาการแสดงออกของหลายอวัยวะในร่างกายพร้อมๆกันหรือมีการแสดงออกเพียงอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งทีละอย่างก็ได้และเมื่อหายแล้วอาจกลับมาเป็นได้อีกซึ่งรายละเอียดมีดังนี้อาการอ่อนเพลีย วดศีรษะมีไข้อ่อนเพลียเบื่ออาหารน้ำหนักตัวลดเป็นอาการที่พบได้บ่อยในขณะโรคกำเริบอาการทางผิวหนังและเยื่อบุช่องปากในระยะเฉียบพลันที่พบได้บ่อยที่สุดคือมีผื่นแดงขึ้นที่บริเวณใบหน้าลักษณะเป็นผื่นบวมนูนแดงบริเวณหนกแก้มทั้งสองข้างและสันจมูกมีรูปร่างคล้ายผีเสือ้อผื่นจะเป็นมากขึ้นเมื่อถูกแสงแดด ปลายเท้าซีดเขียวเมื่อถูกน้ำหรืออากาศเย็นอาจมีอาการผ่มร่วงและมีแผลในช่องปากรวมด้วยอาการทางข้อและกล้ามเนื้อเป็นอาการที่พบได้บ่อยที่สุดส่วนใหญ่เป็นอาการปวดข้อมากกว่าลักษณะข้ออักเสบมักเป็นบริเวณข้อเล็กๆของนิ้วมือข้อมือข้อไหล่ข้อเท้าหรือข้อเข่าเป็นเหมือนๆกันทั้งสองข้างร้อยละ1 7 4เ พบอาการเปิดก้ามเนือ้ออาจไม่พบอาการบวมแดงอาการทางไตผู้ป่วยบางรายมาพบแพทย์ด้วยอาการไตเป็นอาการนำอาการสำคัญที่แสดงว่าไตอักเสบได้แก่ขาบวมอาการบวมน้ำปัสสาวะเป็นฟองตรวจพบโปรตีนในปัสสาวะและมีความดันโลหิตส,สูงเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยจากไตอักเสบเรื้อรงัง และจากการได้รับยาสเตียรอยอาการทางระบบโลหิตอาการที่พบบ่อยได้แก่โลหิตจางอ่อนเพลียหน้ามือจากภาวะซีดเม็ดเลือดขาวต่ำทำให้ติดเชื้อได้ง่ายและเกล็ดเลือดต่ำหลอดเลือดอักเสบอาจพบเป็นจุดแดงๆเล็กๆทั่วตัวคล้ายเป็นไข้เลือดออกอาการทางระบบประสาทอาการที่พบได้คือ อาการชักและอาการทางจิตนอกจากนั้นอาจมีอาการปวดศีรษะรุนแรงหรือมีอาการแขนขาอ่อนแรงอาจพบได้ในระยะที่กำเริบไม่มีสมาธิเครียดนอนไม่หลับซึมเศร้าวิตกกังวลมีปัญหาในความจำสับสนเห็นภาพหลอนโดยอาจเป็นผลข้างเคียงมาจากอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบก็ได้ อาการทางปอดและเยื่อหุ้มปอดอาการที่พบบ่อยคือเยื่อหุ้มปอดอักเสบเจ็บหน้าอกโดยเฉพาะเวลาหายใจเข้าสุดหรือไอเหนื่อยง่ายตรวจพบมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดบางรายมีอาการปอดอักเสบซึ่งต้องแยกจากปอดอักเสบติดเชื้ออาการทางระบบหัวใจและหลอดเลือดที่พบบ่อยคือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ซึ่งมักพบร่วมกับเยื่อหุ้มปอดอักเสบผู้ป่วยจะมาด้วยอาการเจ็บหน้าอกมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มหัวใจเหนื่อยง่าย,ายโรคหลอดเลือดหัวใจส่วนใหญ่เป็นผลมาจากภาวะหลอดเลือดแข็งจากการได้รับยาสเตียรอยนานอาการทางระบบทางเดินอาหารไม่มีอาการที่จำเพาะสำหรับโรคแพ้ภูมตัวเองอาการที่พบส่วนใหญ่ได้แก่ครื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหารปวดท้องซึ่งเป็นผลจากการใช้ยารักษาโรคนี้เช่นยากลุ่มเอ็นเซตยาสเตียรอยอาการยังคงอยู่ได้แม้จะหยุดยาไปเป็นสัปดาห์สาเหตุปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของโรคแพ้ภูมิตัวเองแต่จากหลักฐานทางการวิจัยพบว่าโรคนี้มีความเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ฮอร์โมนและการติดเชื้อโรค โดยเฉพาะเชื้อไวรัสนอกจากนี้ยังมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นหรือมีโอกาสเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองมีอาการรุนแรงขึ้นเช่นแสงแดดโดยเฉพาะแสงอัลตราไวโอเลตการตั้งครันและยาบางชนิดดังนี้พันธุกรรมการถ่ายทอดทางพันธุกรรมอาจส่งผลต่อลักษณะบางอย่าง ที่ทำให้มีโอกาสเป็นโรคแพ้พู่งตัวเองได้ซึ่งมักพบว่าในแฝดจากไข่ใบเดียวกันมีโอกาสเกิดโรคนี้ถึงร้อยละ30 4 0ถึงและร้อยละ7 1 2ถึงของผู้ป่วยเป็นญาติพี่น้องกันเช่นแม่และลูกสาวหรือในหมู่พี่น้องผู้หญิงด้วยกันการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนโรคนี้จะพบมากในสตรีวัยเจริญพันธุ์ บ่งชี้ว่าน่าจะมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิงซึ่งความรุนแรงของโรคยังเปลี่ยนแปลงตามการตั้งครรภ์ประจำเดือนและการใช้ยาคุมกำเนิดการติดเชื้อการได้รับเชื้อต่างๆเช่นแบคทีเรียหรือไวรัสบางชนิดซึ่งจนถึงปัจจุบันยังไม่สามารถค้นพบเชื้อแบคทีเรียและไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคนี้ได้ การใช้ยายาบางประเภทเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้ผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมแสดงอาการของโรคนี้ได้เช่นยาต้านอาการชักยาคุมกำเนิดยาลดน้ำหนักบางชนิดยาปฏิชีวนะและยากลุ่มควบคุมความดันโลหิตการได้รับสารต่างๆเช่นสารเคมีการสูบบุหรี่และยาสูบต่างๆ แสงแดดสำหรับคนที่มีผิวไวต่อแสงการสัมผัสแสงแดดอาจทำให้เกิดรอยโรคเป็นเหตุให้เกิดอาการต่างๆตามมาได้การวินิจฉัยเมื่อพบอาการที่น่าสงสัยของโรคแพ้ภูมิตัวเองควรไปพบแพทย์เพื่อปรึกษาอาการโดยแพทย์อาจใช้ชุดตรวจเลือดและปัสสาวะเพื่อวินิจฉัยโรคดังนี้การตรวจเลือด ตรวจหาความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแพทย์จะเจาะเลือดเพื่อดูปริมาณเซลล์เม็ดเลือดแดงเซลล์เม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดและฮีโมโกลบินในเลือดเช่นหากป่วยด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเองมักจะมีภาวะโลหิตจางและปริมาณเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดต่ำวัดอัตราการตกตะกอนของเม็ดเลือดแดงหากสูงแสดงว่ามีการอักเสบและมีโอกาสในการป่วยด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเอง ตรวจการทำงานของตับและไตาหากป่วยด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเองมักส่งผลกระทบต่อตับและไตด้วยตรวจหาภูมิคุ้มกันแอนตินิวเคลียร์แอนติบอดีหากมีผลเป็นบวกแสดงว่าอาจกำลังป่วยด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเองอยู่การตรวจปัสสาวะระดับโปรตีนที่เพิ่มขึ้นหรือเซลล์เม็ดเลือดแดงที่เพิ่มขึ้นในปัสสาวะ อาจมาจากการป่วยด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเองจนมีผลกระทบต่อไตาการฉายภาพในบางรายที่ต้องสงสัยว่าเป็นโรคนี้แพ์จะเอกซเรย์ช่วงอกหรือตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูงเพื่อดูผลกระทบที่เกิดจากโรคต่อป,ปอดและหัวใจเช่นสังเกตรปริมาณของเหลวหรืออัตราการอักเสบของปอดอัตราการเต้นของหัวใจ ความผิดปกติของลิ้นหัวใจและส่วนอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงการรักษาแพทย์จะสามารถควบคุมโรคให้สงบด้วยการให้ทานยาทำการรักษาตามอาการที่พบและติดตามอาการไปเรื่อยๆจนกว่าอาการจะสงบหากเข้ารับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆจะยิ่งทำให้แพทย์ทำการรักษาและควบคุมอาการของโรคได้ดียิ่งขึ้นจนไม่มีอะไรที่ต้องกลัว รือถึงขั้นเสี่ยงเสียชีวิตโดยยาที่ใช้ควบคุมโรคนี้ได้แก่ยาลดการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยหรือ,อยากลุ่มเอนเซตบางชนิดสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเช่นยานาพอกเซนหรือไอบูโทโฟเฟนใช้ลดอาการปวดหัวมหรือมีไข้ยาคอร์ติโคสเตียรอย สามารถรักษาอาการอักเสบต่างๆที่เกิดจากโรคแพ้ภูมิตัวเองได้ด้วยการลดปฏิกิริยาของภูมิคุ้มกันร่างกายลงแต่อาจส่งผลข้างเคียงได้ในระยะยาวยากดภูมิคุ้มกันจะออกฤทธิ์ให้ระบบภูมิคุ้มกันมีการทำงานที่ลดลงทำให้อาการป่วยที่เกิดขึ้นบรรเทาลงมักใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงเช่น ยาอาซาไทโอพพลนยาไมโครพีโนโลเลตและยาเบลิมูแมปเป็นต้นยาต้านมาลาเรียสามารถนำมาใช้ควบคุมอาการโรคแพ้ภูมิตัวเองได้ด้วยเพื่อลดผื่นคันและลดอาการบว,วมตามข้อภาวะแทรกซ้อนภูมิคุ้มกันที่ทำงานผิดปกติจะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย จนอาจส่งผลกระทบต่ออวัยวะและระบบต่างๆภายในร่างกายได้แก่เลือดอาจเกิดภาวะโลหิตจางเสี่ยงต่อการเสียเลือดการเกิดลิ่มเลือดอุดตันและการติดเชื้อในกระแสะเลือดปอดอาจเกิดเยื่อหุ้มปอดอักเสบที่สร้างความเจ็บปวดในขณะหายใจและเสี่ยงต่อปอดอักเสบได้ไต อาจเกิดความเสียหายจากการอักเสบภายในหรืออาจเกิดภาวะไตาวายที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้หัวใจอาจเกิดการอักเสบที่กล้ามเนื้อหัวใจหลอดเลือดแดงและเยื่อหุ้มหัวใจเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันสมองและระบบประสาทส่วนกลาง อาจเกิดอาการที่มีความรุนแรงน้อยไปจนถึงความรุนแรงมากคือการมีอาการปวดศีรษะเวียนศีรษะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปมีปัญหาด้านความจำประสาทหลอนเป็นโรคหลอดเลือดสมองตลอดจนเกิดภาวะชักนอกจากนี้ผู้ป่วยโรคแพ้ภู่มตัวเองยังเสี่ยงต่อการติดเชื้อในอวัยวะและระบบต่างๆได้ง่ายขึ้น ทั้งจากการทำงานที่ผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันเองและจากการรักษาโรคต้องทานยาลดการทำงานของภูมิคุ้มกันเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกตายจากการขาดเลือดรวมถึงเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดภาวะรันเป็นพิษการแท้งลูกในผู้ป่วยที่ตั้งขันการป้องกันแม้ยังไม่มีวิธีการป้องกันโรคแพ้ภูมิตัวเองได้ แต่คนทั่วไปก็สามารถหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดโรคได้ด้วยการดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกําลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดจนเกินไปไม่สูบบุหรี่ไม่ตากแดดที่ร้อนจัดเป็นเวลานานหลีกเลี่ยงสารเคมีเป็นพิษในชีวิตประจาวันรักษาสุขอนามัยให้สะอาด ลดโอกาสในการติดเชื้อและปรึกษากแพทย์ทุกครั้งก่อนทานยาอะไรเป็นประจำส่วนผู้ป่วยโรคแพ้ภุมิตัวเองสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับอาการป่วยอย่างเข้าใจและสามารถลดการกำเริบของโรคได้ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดและพบแพทย์ตามเวลาที่นัดหมายทุกครั้งเพื่อติดตามอาการและควบคุมอาการของโรคให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องซึ่งมีคำแนะนำดังนี้ ทานยาตามกำหนดไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอและรีบไปพบแพทย์เมื่อมีอาการกำเริบควบคุมอาหารรับประทานแต่สิ่งที่มีประโยชน์และไม่ทำให้เกิดอาการแพ้พักผ่อนให้เพียงพอไม่สูบบุหรี่หลีกเลี่ยงหรือลดการสัมผัสกับแสงแดดและสารเคมีออกกำลังกายอย่างพอดีหลีเกเลี่ยงการใช้แรงหรือออกกำลังกายในขณะที่มีอาการกำเริบ รักษาสุขภาพจิตเรียนรู้การจัดการกับความเครียดจาปินขอสนับสนุนให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยการเริ่มต้นทุกๆเช้าวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำไอวอเตอร์ ater, และควรดื่มให้ได้วันละ6-8แก้วซึ่งเป็นปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายสามารถช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเครื่องผลิตน้ำดื่มไอวอเตอร์ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก NSF ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยคุณสมบัติเด่นเป็นน้ำกลุ่มโมเลกุลเล็กคงไว้ซึ่งแร่ธาตุที่มีอยู่ในน้ำเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมส่งผลให้ทุกคนในครอบครัวมีสุขภาพที่ดีกันตลอดไปฟังคลิปของเราจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรอฟังคลิปใหม่ๆของเราได้ทุกอาทิตย์นะครับสวัสดีครับ